นายช่างซ่อมรถ
บอกเลยอนุโมทนา
แล้วก็เป็นช่างตัดผมด้วยนะครับ
บอกมึงกับโป้เลยอนุโมทนาพี่บ่าวมน
ร้านซ่อมรถและร้านตัดผมในร้านเดียวกัน
ขออนุโมทนาพี่บ่าวมนด้วยค่ะ
ดอยเยี่ยนนู่นอยู่แน่
สารพัดช่างอันนี้ชื่อร้านสารพัดช่าง เอาผ้าเช็ดรถมาคลุม ช่างซ่อมรถเป็นช่างตัดผม
กินนี้
จึงบอกโป้เถิดอนุโมทนาพี่บ่าวมนเหรอ
สาธุ
นี่ตีนู่นตีเยี่ยน
อยู่ไหนอยู่ไหน
เชิญมาซ่อมรถและตัดผมสกินเฮด ใช้เครื่องซ่อมรถมาเป่าหัวนะครับ เอาน้ำมันเครื่องมาลาด้วยเหรอครับ
เออมึงต้องถ่ายวิดีโอเลยไหม
วิดีโออยู่แล้วครับของกู
บอกว่าตั้งลมเลย
เป่าหัวกับถังลมนะครับ มาไดผมได้นะครับ
หนังวัวเกือบหลุด
แต่ว่า
ใต้เวลาก็ต่ำกับก้าวนะมันยาวดีคลิปเรียวอ่ะ
ช่างซ่อมรถถังตัดผมติดป้ายกันนะ รับตัดผมสกินเฮดและร้านซ่อมรถ
ตั้งเดี่ยวบาร์เบอร์
ช่างเดี่ยวบาร์เบอร์ ลูกค้าบ้าหญิง ลูกน้องหาแต่ปลา <laughs> ตัดผมเสร็จไปซ่อมประปาให้ด้วยนะ เป็นช่างประปา
หนังหัวกระพือเลยจ้ะ
ท่อประปาก็ซ่อม รถก็ซ่อม ผมก็ตัด เปิดหัว
โมทนาพี่บ่าวมน เพื่อได้รัก3,000ต่อเดือน
ตูดมาเร็ว
คิวกันนะ
กดนวดกันนะ
โอนให้แม็กเลยก็ได้
อย่าเออ
แต่งคิวต่างนวดโอนให้แม็ก แต่งก้นก้นทิ้งแล้วคิว
นี่ตั้งนี่พ่อบวชพระแล้วนี่
แต่ได้น้องไม่ใช่แองกิ้งมาละ
แต่ได้สุดช่วยมาร้านส้มเยอะไป
เออแม็กแต่เดียว
ดำหมดเลย
เอาไปตังค์
ช่างยังว่างรับลูกค้าซ่อมรถนะวันนี้ ช่างตัดผม ช่างซ่อมรถ มีตังนี่นะเดี๋ยวเปิดทางร้านตัดผมร้านซ่อมรถนี่ <laughs> มีตังยังหัวรอ
ได้เลย
ล่อไม้ผมมนล่อไม้นี่ ล่อเหรอ
นวดกัน
รุ่นยาป่ะเพื่อนก็คือ
350นะวันนี้
เอ้ยอันเป็น
ช่างซ่อมรถตัดผม
แหมเป็นเกาตองแดงอันนี้ เป็นตะเลียนว่าดังก้าคือ
เอาน้ำมันเครื่องถาหัวกันได้มัน
แล้ว
<laughs> มีตั้งเลยก็ <laughs> ถาปอมัน
เก้าทองแดงตัดไม่ไก่ก้าว
ร้านตัดผมซ่อมเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยา ซ่อมมอไซค์ ซ่อมประปา อะไร
น้องจ้ามันอยู่ในกระเป๋าอย่าง
ค่ะจ่ายค่าตัดผมไม่บอกกันนะ
อย่างไร
จ่ายค่าตัดผมไม่บอกกัน
ไอ้ก็
เดี๋ยวจ้าต่างไม่มีเสือนะ
สั่งเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยนะเดี๋ยวซ่อมรถ ค่าตัดผม350จ่ายเร็ว นายมีตังค์กี่บาท
20 บาท
เอาติดไว้ก่อนใน330เสร็จเรียบร้อย ผ่านเลย ถ้า2บวก2อ่ะ
2 บวก 2ได้4
เก่ง2บวก0บวก0 2บวก0แล้วก็บวก0
เดี๋ยวมาเนี่ย ถ้าน้องไป บอกว่า ถ้าน้อง บอกว่า น้อยบอกให้แบบไหน มันก็จะได้10
ถูกต้องเก่งจังเลยลูกนายช่างหลานนายช่าง เป็นเสมียนวันนี้มาเป็นเสมียนเหรอ มาเป็นเสมียนคิดเงินนะ
เงินอันนี้เงินปลอมจริง
คิดค่าแรงวันกี่บาทนี้
อันนี้มันก็คือเงินปลอม
เงินปลอม
รู้จักมากของเงินปลอม
นี่มาทำงานกับหนาเดียวเหรอ มาทำงานกับหนาเดียวเหรอ ถึงคิดค่าแรงวันละกี่บาทอ่ะ
เอามีอีกอันแล้ว
นี่คิดตังค์ไหมนี่มาช่วยงาน
อันนี้เปิดน้ำได้เลย
ได้
นี่แหละเปิดไปหน้ามันจะ ไปไม่ได้เปิดได้ไปล่าง
น้องมีตังค์ เช้ารดน้ำต้นไม้ เปิดร้านซ่อมรถ ส้มสายน้ำผึ้งออกลูกแล้ว มะนาวก็ปลูกกินเอง